รีวิวเครื่องเล่นเทปนอนนะฮะยี่ห้อ Sony นะครับโมเดล ที ซี หนึ่งสองหกห้า นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ทุกระบบเลยนะฮะ สามารถต่อ line in line out ได้นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับนะฮะ มีสายไฟตรงรุ่นแถมให้นะครับนะฮะ ไฟเสียบรูบนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูละเอียดนะฮะ เดี๋ยวผมจะเสียบสายไฟไปให้นะสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ เดี๋ยวจะงง มันจะมีสาย ดี ซี ข้างล่างนะเป็นช่อง ดี ซี กับด้านบน เอ ซี เดี๋ยวผมเสียบสายคาไปไว้ให้เลยนะครับ มี Line in Line out นะฮะ มี Headphone นะครับ มีมอนิเตอร์ก็หูฟัง มี Line in AUX นะฮะ รีโมท แล้วก็ไมค์นะครับ ตัวนี้ใส่ถ่านได้นะครับ ทดสอบให้เรียบร้อยนะฮะ ใส่ถ่านได้นะครับ Made in Japan นะครับ ตัวนี้โตเกียว Japan นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบเลย มีฝาปิดรังถ่านนะครับ พอดีผมไม่ได้ใส่ นะฮะ ทดสอบให้ทุกอย่างแล้วนะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย มีสายไฟแถมให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวสายไฟจะเสียบไปให้เลยนะ เผื่อลูกค้าจะเสียบไม่ถูกนะครับ ผมเขียนลูกศรไว้ให้แล้วล่ะนะครับ ว่าเสียบรูบนนะฮะ เดี๋ยวทดสอบระบบอัดนะ นะครับ ตัวนี้เล่นแบบเปิดฝาหรือว่า ปิดฝาก็ได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะลองอัดนะ กด play บน record อันนี้จะลองอัดจากไมค์ตัวนี้นะครับ สังเกตเข็ม วี ยู นะ ติดสวิงปกตินะครับ โลหนึ่งสองโลโลโลหนึ่งสอง ทดสอบฟังดูนะครับ นะฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับจากไมค์ มีพวก balance พวกนี้เกี่ยวกับระบบอัดอัดเสียงนะครับ ต่อไป line in นะครับ line in จะได้ยินก็ต่อเมื่อเสียบลำโพงนะ เขาออกแบบมาอย่างนี้นะครับ ต่อเข้าช่องคำว่า เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ต่อสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า นะครับ เปิดจากอุปกรณ์ภายนอกนะครับ ลูกค้าต่อจากโทรศัพท์ได้นะ แต่เสียงมันจะไม่ออกมานี่นะนะครับ เดี๋ยวกด Play Blue Record เสียงมันไม่ออกมานี่นะ เสียงมันจะออกที่หูฟัง ลูกค้าต้องเสียบหูฟังเสียบที่ headphone หรือว่า ear monitor ก็ได้นะครับ เสียงมันจะออกมานี่นะครับ เสียงจากวิทยุนะฮะ จากเครื่องนี้นะครับ จากอุปกรณ์ภายนอก จะออกมาที่หูฟังนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ฟังเนี่ยฮะ เสียงมันออกมาตรงลำโพงนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นเครื่องที่ไว้สำหรับอัดอัดอัดเสียงนะฮะ จะได้ยินเฉพาะคนที่มอนิเตอร์ เท่านั้นไม่ไม่ได้ยินออกมาข้างนอกนะครับ นะประมาณนี้อ่าเดี๋ยวผมปิดนะครับเดี๋ยวทดสอบดู อ่าทดสอบฟังดูนะครับ เดี๋ยวผมถอดออกหมดแล้วนะ ระบบ line in นะฮะ ทดสอบฟังที่อาจจากอุปกรณ์ภายนอกเมื่อกี้นะ นี่ฮะที่อาจจากอุปกรณ์ภายนอกเมื่อกี้นะฮะเสียงเข้ามายังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับ ผมเปิดจากเครื่องนี้นะฮะ นะครับ ลูกค้าต่อจากโทรศัพท์นะเปิด YouTube นะเข้าช่อง เข้าช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นี้นะครับแล้วก็เอาหูฟังใส่หูฟังไว้ปุ๊บ แล้วก็อัดได้เลยนะครับเนี่ยฮะ ขวาซ้ายกับขวาเต็มระบบนะครับ ขวาซ้าย นะเต็มระบบเลยนะครับ ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ อี เจ็ด ปุ๊บม้วนจะเด้งอย่างนี้เลยนะ เพราะมันเป็นสปริงรุ่นเก่าอย่างนี้เลยนะครับ หัวอ่านมาเอี่ยมนะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเดี๋ยวทดสอบฟัง
秋の風
ลำโพงในตัวเสียงดีนะฮะตัวนี้
小さい秋小さい秋
ปิดปิดได้นะครับ ปิดหรือเปิดฝาเล่นได้เลยเลขเคาน์เตอร์เดินนะครับ
小さい秋見つけた。
เวลากอ เลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับ
白い花が咲いてた。
โทนปรับได้นะครับ
ふるさとの遠い
เข็ม วี ยูติดนะครับ เข็ม วี ยู สวิงปกตินะฮะ
夢の日。さよならと言ったら
มีหูหิ้วนะครับ
黙ってうつむいてたお下げ髪。悲しかったあの時。
อ่าเดี๋ยวให้ฟังเพลงไทยนิดหน่อยนะฮะ แต่ฟังได้ไม่เยอะนะครับไปติดลิขสิทธิ์นะครับ
บ่งบอกความในใน ลูกผู้ชายต้องฝ่าฟัน แห่งชีวิต พรหมลิขิตช่างหัวมัน
โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ขอจบการรีวิวครับขอบคุณครับ